กราบขอโอกาสท่านอาจารย์มหาปัญญาเพื่อนสัทธมิก คนง่วงก็ลืมตาไว้ ไหมลืมตาไว้ อย่าหลับตา นั่งแค่ช่วงสั้นๆ นั่งลืมตา อยู่กับความรู้สึกตัวไว้ ความรู้สึกตัวนี่แหละเป็นตัวช่วยทำให้เราไม่ง่วง ดูความหวั่นไหวที่เกิดขึ้นในจิต เวลาอะไรกระทบนิดนึงใจก็หวั่นไหวแล้ว เสียงนิดนึงใจก็หวั่นไหวแล้ว ต้องเห็นไหวๆให้ได้ ที่จิตเนี่ย นั่งลืมตาไว้ คนที่ง่วง เสียงนิดนึงใจก็กระเพื่อมแล้ว เนี่ยลอยคอยดู ถ้าเราอยู่กับเนื้อกับตัวนะ เราจะเห็นจิตที่มันไหวตลอดเวลาเลย จะเห็นความสุขความทุกข์เนี่ยก็ไหลออกจากจิตนี่แหละ ความกระเพื่อมหวั่นไหวก็เกิดขึ้นที่จิตนี่แหละ มองดูลงไปที่จิตตรงๆนี่แหละ เดี๋ยวเสียงคังคกร้องบ้างเนี่ย ถ้าเราไม่ทันเราก็จะไหลไปฟังเสียงคังคกที่ร้องอย่างนี้แหละ เสียงจิ้งหรีดแล้วก็ฟังแล้วเพาะเนี่ย อันนี้ก็เรียกหลงโลก แต่ถ้าเราฟังปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยความรู้สึกเนี่ย มันเกิดขึ้นที่จิตเลย จะมีเสียงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะกลับลงมาย้อนดูความไหวๆที่จิต จิตไหวหมดแหละ อะไรกระทบตาหูจมูกลิ้นกาย ยังไงก็ไหว นิดนึงก็ไหวแล้ว หน่อยนึงก็ไหวแล้ว แต่ด้วยความที่ว่าเราไม่เคย ดูจิตดูใจตัวเอง เราไม่เคยรับรู้ถึงการมีอยู่ของร่างกาย ไม่เคยรับรู้ถึงการมีอยู่ของจิตใจ เวลาโลกแห่งความคิดก็ลากเราไป โลกแห่งข้างนอกเนี่ย การกระทบอะไรก็แล้วแต่ กระทบปุ๊บมันต้องไหวทันที เราก็ไม่เคยเห็นว่ามันไหว มันสั่นไหวตลอด เราก็จะฟังเสียงดังแวแว เราไม่เคยรู้สึกเลยว่าจริงๆเกิดการสั่นสะเทือนเกิดขึ้น ต้องภาวนา ต้องภาวนาให้เป็น ตอนที่เราเห็นไหวเนี่ยแหละ ความรู้สึกอะไรก็จะครอบงำจิตใจไม่ได้ โลภโกรธหลงก็จะครอบงำใจเราไม่ได้ ศีลก็จะมาครอบงำจิตใจแทน ความปกติก็จะมาครอบงำจิตใจเราแทน ต้องตั้งใจว่าเราจะไม่เปลี่ยนท่าเลย นั่งอย่างนี้แหละ ดูความรู้สึกที่ไหว เดี๋ยวร่างกายนะ มันจะทุกข์ขึ้นมาเลย มันจะดิ้นรนขึ้นมาใจมันจะไหวเลย ไหวบีบบังคับเราทุกอย่างเลย ถ้าเราผ่านไม่ได้นะ อีกหน่อยเราก็ผ่านไม่ได้ อีกหน่อยพอเราจะตายนะ จะเป็นช่อง เห็นช่องนรกขึ้นมาเนี่ย เราแค่เห็นนิดเดียวที่เห็นไหวนะมันจะเปลี่ยนช่องเลย ขึ้นไม่ตรงช่องที่มันเป็นพวกนรกแล้ว จะเห็นนางฟ้าสวรรค์ขึ้นมาอีกช่องหนึ่งเลย เนี่ยเราต้องเห็นทุกข์ก่อนนะ ถ้าเราไม่เห็นทุกข์ไม่ได้เลย การเห็นไหวๆเนี่ยจะเห็นความทุกข์ที่ผุดขึ้นมากลางใจ ต่อไปนี้เราจะเห็นว่าไม่มีอะไร นอกจากทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นกลางใจ ไม่มีอะไรที่นอกจากทุกข์ตั้งอยู่กลางใจ แล้วมันก็ดับไปกลางใจนี่แหละ เราจะเห็นแต่ตัวเนี้ยเรื่อยๆ ถ้าดูแล้วเราอ่อนแรงมากอะไรมาก ก็ทำในรูปแบบบ้าง ต้องดู ต้องดูบ่อยๆเลย ที่เวลาใช้ชีวิตเนี่ย สถานที่หรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ทำให้ร่างกายเราสบายได้ แต่เราต้องอบรมจิตใจตัวเอง ให้มันเห็นทุกข์ให้ได้ กลางวันอย่าไปนอน อย่าไปเข้ากุฏิ มันจะทนยังไงก็แล้วแต่ อย่าไปหลังพิง ต้องฝึกให้ได้ มันจะบีบคั้นจนกว่าจะเห็นไหวๆกลางใจ เห็นความรู้สึกเนี่ยมันเกิดกลางใจให้ได้ ถ้ายังไม่เห็นไหวๆเนี่ยมัวแต่คิดอยู่ มัวแต่อะไรอยู่ เดี๋ยวมันก็สบาย มันสบาย มันลืมใจหมด มันลืมเนื้อลืมตัว เที่ยงถึงบ่ายพักให้เต็มที่เลย จะพักแบบไหน นอนยังไงก็ได้ ให้เต็มที่ แต่นอกนั้นจะไม่อยู่ในกุฏิ เนี่ยเริ่มต้นทำเจ็ดวันก่อนเนี่ย ฉันเท่าที่ฉัน ให้ฉันอะไรฉัน แต่จะต้องทุกข์ให้ได้ ถ้าไม่เห็นทุกข์นี่ยังไงก็เดือดร้อนในบั้นปลายของชีวิต เดี๋ยวป่วยขึ้นมา เดี๋ยวคนพลัดพรากขึ้นมา เดี๋ยวเวลามีอะไรไล่หลัง มีกรรมไล่หลังขึ้นมาเจ็บปวด พอได้ดังใจไม่ได้ดังใจเนี่ยทนไม่ได้หรอก เพราะไม่เคยเห็นไหวๆกลางใจ ถ้าเห็นไหวๆกลางใจเมื่อไหร่จะไม่โทษข้างนอกเลย จะรู้สึกเลยว่าเดี๋ยวมันก็ดับไป เราเข้าใจแล้วว่าร่างกายจิตใจมีแต่ความทุกข์ ความทุกข์มันก็เกิดขึ้นกลางใจนี่แหละ เดี๋ยวพอเรื่องราวกระทบมันก็ปี๊ดขึ้นมา มันก็เกิดกลางใจกัน มันก็ขึ้นมาแต่กลางใจนี่แหละ พอเราเข้าใจความจริงเราก็จะเห็นว่าทุกอย่าง บนโลกใบนี้ไม่ได้ทำร้ายอะไรเราหรอก เรามีหน้าที่เกิดมาเพื่อเห็นความจริงในกายในใจนี่แหละ รูปแบบถึงจำเป็นมากที่ต้องหาให้กับตัวเอง ทำไมเราต้องไม่นอนเหรอ ทำไมเราต้องฉันน้อยเหรอ ทำไมเราต้อง เพื่อเราจะต้องเห็นความทุกข์ให้ได้ มันจะย้อนเข้ามาดูใจได้เองเลย ถ้ามันทุกข์จริงๆ แต่ถ้ามันทุกข์ไม่จริง เราจะเปลี่ยนไปเรื่อย พอง่วงปุ๊บเราก็เปลี่ยนไปหลับ หลับแล้วเราก็มาเดินยังไงก็ไม่หาย ยังไงก็ไม่มีทางเห็นไหวๆหรอก การเห็นไหวๆเนี่ยทำให้เราเห็นอกุศล ทำให้เราเห็นความทุกข์ เห็นความจริงที่มันผุดขึ้นกลางใจเนี่ยนะ ต้องเห็นดูกระเพื่อม เดี๋ยวมันก็กระเพื่อมมาแล้ว อะไรที่กระทบเนี่ยมันต้องไหวๆกลางใจมันเนี่ย เสียงแวะแวะเหมือนคนนินทาเหมือนคนด่าเราเลย แต่ถ้าคุณไม่ถึงใจ เราก็จะทำให้คุณถึงใจเอง คุณต้องถึงใจด้วยตัวเอง คุณจะเดินเอ้อระเหยอยู่ไม่ได้ เดินชมนกชมไม้อยู่ คุณต้องรู้สึกตัว ไม่งั้นพระอาจารย์จะทำให้คุณรู้สึกตัวเอง คุณต้องรู้สึกถึงใจให้ได้ พอเขาทำให้คุณรู้สึกตัว เขาด่าเขาว่าคุณ คุณก็รู้สึกไปคิดอีก คุณก็ไม่เห็นไหวๆอีก คุณต้องย้อนมาด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นในใจ เกิดการกระเพื่อม เกิดกิเลสอะไรเกิดขึ้น เกิดการปรุงอะไรเกิดขึ้นในใจ คุณต้องดูที่ใจ ดูที่ใจตัวเอง คุณอย่าไปดูข้างนอก ใครจะเป็นยังไงช่างเขา เขาจะด่าจะว่าอะไรคุณช่างเขา คุณต้องดูใจตัวเองเลย ย้อนลงมา ไม่งั้นคุณดูไม่เห็นหรอก ยังไงคุณดูไม่เห็นทุกข์หรอก ก็ถึงบอกนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่เนี่ย นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันถึงจะเบื่อหน่าย มันถึงจะเบื่อหน่ายความจริงนี้ มันถึงจะเห็นความจริงนี้ คุณต้องย้อนดูอย่างเดียว อะไรที่เกิดกับเพื่อมปุ๊บต้องย้อนดูเลยว่ามันอีกแล้ว รู้สึกอีกแล้ว เนี่ยเสียงปั๊บรู้สึกเลย ถ้าหลับตามีนิ่งๆนิดนึงคุณจะเห็นเลยว่าใจไหว พอเสียงปุ๊บใจไหว นอกจากคุณเผลอไปคิดเท่านั้นแหละ คุณเผลอไปคิดแล้วคุณไม่เห็นไหวๆหรอก คุณนั่งอยู่คุณก็เผลอไปคิด ถ้าคุณฟังคุณจะไหวๆเหมือนกัน ถ้ามันเข้าถึงใจคุณอีก มันก็จะเห็นไหวๆ เห็นไหวๆเนี่ยต่อไป ไม่ว่าเรื่องอะไรคุณก็จะเข้าใจว่ามันจบตรงไหวๆนี่แหละ ไหวๆกลางใจนี่แหละ เนี่ยความรู้สึกตัวเนี่ยคือการเห็นไหวๆนั่นแหละ รู้สึกที่ใจไว้ เห็นบ่อยๆ คุณต้องทำได้ คุณต้องหารูปแบบให้ตัวเอง เวลามันง่วงมากเนี่ย คุณอย่าไปมัวอยู่กับง่วง อยู่กับความรู้สึกไหวๆไว้ อยู่กับความเห็นความไหวๆที่เกิด ขึ้นในใจมันโลย มันโหยหา มันทุกอย่าง เวลาหิวอย่าเพิ่งไปตามใจกิเลส เนี่ยคุณต้องเล่นทุกอย่าง เห็นทุกข์เนี่ยเขาสอนให้คุณเห็นอริยสัจสี่เนี่ย เห็นทุกข์เนี่ย เห็นมันอยู่กลางใจเนี่ย เวลามีความอยากเกิดขึ้นก็สอนให้คุณเห็นสมุทัยเนี่ย คุณกั้นใจไว้ จะนอนไม่นอน จะนั่งยืน จะเดินนั่ง เนี่ย จะเปลี่ยนขาไม่เปลี่ยน จะขยับไม่ จะหลับตาไม่ ลืมตา เนี่ยเขาสอนให้คุณเห็นสมุทัย เนี่ยเป็นการสร้างเหตุของคุณด้วยการเห็นทุกข์ เห็นสมุทัยเนี่ย อีกหน่อยนิพพานหรือมรรคก็เกิดขึ้น มรรคก็ทำอยู่แหละ ที่คุณเห็นอยู่เนี่ย พยายามดูอยู่ พยายามดูอยู่ อีกหน่อยคุณก็พ้นจากทุกข์ได้ คุณไม่เห็นตัวกลางใจคุณจะไปพ้นจากทุกข์ได้ยังไง อริยสัจสี่เป็นความจริงที่ครอบคลุมเลย เป็นความจริงทั้งทุกขบวนท่า เห็นตัวใดตัวหนึ่งจริงจัง เห็นทั้งขบวนการ เห็นทุกข์ละสมุทัย แจ้งนิโรธเจริญมรรค คุณต้องเห็นทุกข์ เห็นทุกข์เป็นตัว แค่ร่างกายก็โชว์ความทุกข์อยู่เนี่ย ร่างกายโชว์ทุกข์ปุ๊บดูใจเลย มีความรู้สึกเกิดขึ้นแน่นอน นอกจากคุณคิดเนี่ยดูกลางใจเลย แวบมาดูกลางใจเลย ดูกลางใจไว้ ดูความรู้สึกไว้ นี่เสียงปุ๊บหวั่นไหวเลย หรือคุณต้องรอให้เขาด่าคุณ คุณถึงจะหวั่นไหว คุณด่าคุณก็คิดอีกแหละ คุณไม่ยอมเห็นไหวๆ แล้วเขาด่าคุณก็ต้องการให้คุณเห็นความไหวๆ คุณก็ไม่เห็นอีก คุณก็มัวแต่คิด เขาพยายามให้คุณอยู่ช่องใครช่องมัน ช่องใครช่องมัน คุณจะได้ช่องจิตช่องนี้แหละ เพราะต่อไปเวลาคุณจะตายขึ้นมา ความอกุศลที่คุณเคยทำเกิดขึ้นในช่องใจ คุณจะได้เห็น นรกจะดับปุ๊บหายไปเลยไม่มีนรกที่เห็นอีกเลยช่องที่คุณเคยทำอกุศลจะไม่เกิดขึ้นมันจะเปลี่ยนช่องเลย คลื่นที่เคยตรงที่เห็นนรกกำลังจะไปลำลำแร่อยู่แล้วจะเปลี่ยนช่องเลย จะเปลี่ยนช่องเป็นช่องกุศลเลย ช่องไหนไม่รู้แต่ช่องนรกดับแน่นอนถ้าคุณเคยเห็นกลางใจ เพราะสวรรค์นรกผุดขึ้นกลางใจ อกุศลที่คุณเคยทำกุศลที่คุณเคยทำขึ้นกลางใจแน่นอน แต่ในชีวิตหนึ่งเนี่ยคุณทำอกุศลเนี่ยมากกว่าแน่นอน เพราะคุณคิดใหม่เนี่ยชั่วหมดคิดใหม่ เพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยน ไม่คิดแล้วไม่คิดใหม่แล้ว เห็นดีกว่า เห็นไหวๆดีกว่า วิปัสสนาไม่แก้อะไรนะ รู้อย่างที่มันเป็น เห็นไหวๆอย่างที่มันเป็นวิปัสสนาเนี่ยคือการไม่แก้อะไรเลย ที่บอกจะทำอย่างนี้แก้อย่างนี้นี่ไม่ใช่วิปัสสนา วิปัสสนาคือพวกปัญญาเนี่ยไม่แก้เห็นตามจริงเลยเห็นที่มันเกิดขึ้นกลางใจจริงๆเนี่ยแหละเขาเรียกเห็นจริงๆอยู่ที่คุณแล้ว มันเหลือผ่านไปผ่านไปเขาก็เปลี่ยนอารมณ์ให้คุณเขาก็เล่นคุณเขาเปลี่ยนอารมณ์ให้คุณเขาก็เล่นคุณ คุณได้ความสุขทางร่างกายได้แต่คุณภาวนาห้ามไม่ภาวนา ภาวนาคุณแค่เห็นเห็นใจตัวเองคุณอย่าไปเห็นคนอื่นอย่าไปเห็นใจคนนั้นเป็นยังไง หน้าที่ครูบาอาจารย์เขาเห็น คุณต้องเห็นตัวเองเลยมันไหวอีกแล้วมันรู้สึกอีกแล้วมันรู้สึกอีกแล้ว คุณถึงจะเป็นกลางขึ้นมาถึงจะตั้งมั่นขึ้นมาการเห็นไหวๆนั่นแหละใจคุณก็จะดีดตัวขึ้นเป็นกลาง สมาธิก็จะเกิดตอนเห็นนี่แหละ คุณจะไปทำสมาธิจากไหนนั่งเอาเหรอนั่งคุณก็นั่งคิดเอา คุณต้องนั่งเห็นจากความรู้สึกนี่แหละมันรู้สึกปุ๊บเห็นอย่าไปดูนานอย่าไปคานาน รู้สึกปุ๊บเห็นดีดขึ้นมาเลยรู้สึกปุ๊บเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว มันจะได้ครอบงำจิตใจคุณไม่ได้ เนี่ยเขาเรียกคุณจะได้พ้นจากทุกข์พ้นเพราะอะไรเพราะมันเห็นเป็นความจริง มันเห็นว่าในใจเนี่ยยังไงก็มีแต่ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจเนี่ยก็มีแต่ความทุกข์ที่ตั้งอยู่ มันไม่มีความสุขหรอกถ้าคุณยังเห็นใจคุณไม่เห็นใจจริงๆยังไงคุณก็ชื่นชม คุณก็พยายามสรรหาทุกอย่างบนโลกใบนี้แหละ ให้กับใจคุณให้มีความสุขที่สุดแต่ถ้าคุณเห็นกระทบเนี่ยเสียงพวกนี้กระทบหวั่นไหวหวั่นไหวนี่คือความทุกข์แล้ว อะไรที่เปลี่ยนแปลงนี่เรียกว่าทุกข์เลยมันเกิดการกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่ที่เดียวนี่แหละ มันไม่กระเพื่อมที่อื่นนะคุณไปดูช่องไหนอยู่นะช่องเพื่อนเนี่ยไม่ไม่เห็นนะ เขาถึงบอกคุณรักษาช่องไว้ใครจะเป็นไงเรื่องเขารักษาช่องเราไว้เราทำหน้าที่เรา ทุกวันสำรวจตัวเองเห็นทุกข์จริงไหมมันทรมานจริงไหมไม่ใช่คุณเห็นทุกข์แล้วคุณแก้ทุกข์ เราทุกข์เพื่อจะไม่ทุกข์ ไม่ใช่เราทุกข์เพื่อจะสบายเราทุกข์เพื่อจะสุขไม่ใช่ เราทุกข์เพื่อจะไม่ทุกข์ไม่งั้นคุณต้องทุกข์วันค่ำ คุณต้องตั้งใจ ตั้งหน้าตั้งตาคุณต้องหาอุบายให้ตัวเองยังไงคุณก็ต้องเจ็บปวดเจ็บปวดทั้งเนี่ยเจ็บปวดง่ายๆง่วง เหลืออีกห้าคำหกคำเลิกไม่ฉันละ จะตักเยอะกว่านี้น้อยลงแล้วคุณต้องหาอุบายตัวเองจนกว่ามันจะทรมานใจถ้ามันไม่ทรมานมันไม่เห็นไหวหรอก มันไม่เห็นหรอกว่าอะไรเกิดขึ้นในใจมันไม่เห็นทุกข์ในใจหรอกเห็นไหวๆก็คือเห็นทุกข์อะนะเห็นทุกข์ในใจ ถ้าคุณไม่เห็นทุกข์ในใจเนี่ยคุณไปดูตามร่างกายเห็นทุกข์ตามร่างกายเนี่ยยังไงคุณก็ไม่รอดมันครอบหัวคุณมิดเลย คุณต้องเห็นเลยความทุกข์ไหนก็เกิดขึ้นในใจมันไม่เกิดหรอก มันเกิดแค่โชว์ในร่างกายแต่มันเจ็บปวดทางจิตใจ พ้นจากทุกข์คือพ้นจากเนี่ยสภาพการปรุงแต่งนี่แหละ สภาพการปรุงแต่งมันก็อยู่ในจิตใจนี่แหละแล้วจะพ้นจากตรงไหน กุศลนะกุศลมันก็ปรุงขึ้นกลางใจเนี่ย อยู่ที่คุณล่ะ หาอุบายให้ตัวเอง ที่เขาให้คุณ ทำอย่างงู้นอย่างนี้ก็เพื่อนั่นแหละเมื่อไหร่คุณจะทุกข์สักทีวะ ร่างกายมันสบายได้แต่ใจต้องทุกข์ทุกข์ก็คือการเห็นนี่แหละ บางที ความสุขเกิดขึ้นในใจแล้วคุณเห็นเนี่ยก็เรียกเห็นทุกข์แล้ว เพราะเดี๋ยวความสุขที่เกิดขึ้นในใจมันก็จะพลิกเป็นทุกข์อีกแหละมันก็จะเป็นเฉยๆแล้วมันก็จะหายไปไม่มีอะไร อยู่ได้หรอกอะไรที่เปลี่ยนแปลงเรียกว่าทุกข์ มันเปลี่ยนแน่มันคงอยู่ไม่ได้อย่าพยายามหาทางรักษาเลย คุณจะรักษาความสุขในใจเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณรักษานะเขาก็จะทำลายทำลายความสุขคุณ หน้าที่ครูบาอาจารย์ก็ทำลาย ทำลายความยินดีพอใจในคุณ ทำให้คุณเจ็บปวดแต่คุณเจ็บปวดแล้วไปคิดอีก ไปกันใหญ่เลย คุณต้องไปดูที่ใจตัวเอง คุณจะรอดต่อเมื่อดูใจตัวเอง เห็นใจตัวเองจะเป็นปกติเมื่อไหร่ต่อไปนี้อะไรก็แล้วแต่เข้ามาชนเกาะเลย เข้ามาปุ๊บคุณก็เห็นเข้ามาปุ๊บก็เห็นว่าเดี๋ยวก็เปลี่ยน มันตั้งอยู่เดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็ดับ ทุกอย่างต่อไปนี้เกิดกลางใจก็จะเกิดดับนี่แหละ นั่นแหละที่ใดเห็นธรรมที่นั่นเห็นเราเนี่ย ที่ใดเห็นเกิดดับนั่นแหละเริ่มเห็นเราแล้ว ก็เกิดดับก็เห็นตรงไหนก็เห็นตรงกลางใจนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องหมั่นเข้ามาดูในจิตใจ ดูรายละเอียดดีๆศีลห้าก็ต้องรักษา อะไรที่จะควรทำไม่ควรทำคุณก็ต้องดูดีๆ แล้วคุณก็ดูตัวเองว่า รักษาช่องตัวเองไว้ให้ดีช่องเราเป็นช่องแบบไหน ช่องเราเคยเห็นบ้างไหมว่าใจมันหวั่นไหวหรือเห็นว่าเพื่อนทำให้เราหวั่นไหวถ้าเห็นเพื่อนเนี่ยไม่ไม่แทงว่าไม่เห็นหวั่นไหวในใจ ก็ตั้งใจทำ